Inazuma ELEVEN
ถ้าเป็นไปได้ ฉันอยากให้ฟุตบอลหายไป จากโลกใบนี้
25 ปีให้หลังจากตำนานยุคแรก
ตัวปัญหาประจำโรงเรียนปี 2ซากุระซากิโจจิ
ฟุตบอลแล้วมันยังไงล่ะ ไม่เกี่ยวกับฉันสักหน่อย
โรงเรียนมอต้นนากุโมฮาระ โรงเรียนที่ไร้ซึ่งฟุตบอล
ฉันชื่อว่าคิสุจิเฮตะ ทุกคนเรียกฉันว่าโซจิ ฝากตัวด้วยนะ นายเพิ่งมาใหม่นี่นา เดี๋ยวฉันพาทัวร์เอง
อ๋อ นี่น่ะเหรอ ก็แค่ทริคโง่ๆไว้ใช้ดึงดูดสาวๆไงล่ะ
นั่นมัน อะไรอะ
มีสัญญาณเตือนบางอย่างถึงหายนะที่กำลังจะเข้ามา
หืม แล้วแกเนี่ยเป็นใครไม่ทราบ
มายึดสนามส่วนรวมเพื่อใช้เล่นเบสบอลแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะครับ
โรงเรียนนี้มีคนอ่านบรรยากาศไม่เป็นอยู่ด้วยสินะ และแล้วตำนานบทใหม่ก็ได้เริ่มต้นขึ้น
ฮารุ เป็นยังไงบ้าง แมตช์แรกในสนามแข่งนะ
อืม พื้น นี่คุณเรน
หืม
ฟุตบอลนี่มัน น่าเบื่อไปหน่อยไหม
โหมดเนื้อเรื่องหลัก โรงเรียนมอต้นนากุโมฮาระนางาซากิ เพื่อจะนำฟุตบอลที่สูญเสียไปกลับมา จึงต้องท้าทายมอต้นไรมงที่อยู่จุดสูงสุด โหมดโคโรนิเคิล ผจญภัยไปกับเรื่องราวนับศตวรรษของนักเตะแข้งสายฟ้า นักเตะกว่า 4,500 คน พร้อมลงสนามแล้ว เปิดตำนานใหม่ของนักเตะแข้งสายฟ้าด้วยระบบเกมที่ทันสมัย โฟกัสซัดแข้งดูเดือดที่กองกลาง ช่วงชิงเฉือนคมล่อหลอกเพื่อครองลูก เล็งเป้าเพื่อยิงแต้มทำประตู Victory Road Tournament ออนไลน์ สู่ความเป็นหนึ่งเหนือผู้เล่นออนไลน์ทุกคน
แรกแย้ม
ฮา อัศนี
อินาซุมะอีเลฟเว่นเส้นทางพิชิต Victory Road
รุ่นพี่ยอมได้จริงๆเหรอครับเรื่องแบบนี้นะ ทั้งที่รักฟุตบอล และไม่เคยหยุดซ้อมสักวันแท้ๆคนที่รักฟุตบอลมากอย่างรุ่นพี่ซากุระซากิจะยอมได้จริงเหรอครับ?